ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANA Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ เดชาพล ทรัพย์ศิรี และทัพนักแบดมินตันจากค่าย SCG ถอนตัวจากการแข่งขันโธมัส-อูเบอร์คัพ เนื่องจากคนในทีมติดโควิด-19 สมาคมกีฬาแบดมินตันได้รับหนังสือแจ้งขอถอนตัวจากทีมนักกีฬาจาก SCG Academy จำนวน 5 คนประกอบไปด้วยบาสเดชาพล โพวรานุเคราะห์ เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะ สกายกิตินุพงษ์เกตเรน เอิร์ธพุทธิตาสุภาจิรกุล ปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย เหตุที่จะไม่ได้เข้าร่วมในทีมชาติไทยในการแข่งขันโธมัส-อูเบอร์คัพ 2022 เนื่องจากมีนักกีฬาในทีมติดเชื้อโควิด-19 ทำให้ต้องหยุดพักเพื่อทำการรักษา รวมไปถึงต้องกักตัวเพื่อให้มั่นใจว่าทุกๆคนหายจากอาการป่วยทั้งหมด รวมถึงต้องหยุดทำการฝึกซ้อม ทำให้สภาพร่างกายอาจจะยังไม่พร้อม จากการขอถอนตัวของนักกีฬา 5 คน ทำให้ทางสมาคมกีฬาแบดมินตันได้ดันนักกีฬาดาวรุ่งที่ผ่านการคัดเลือกตัวมาอยู่ในรายชื่อนักกีฬาสำรองขึ้นมาร่วมทีมแทน สำหรับโปรแกรมการลงสนามของทีมแบดมินตันไทยในศึกโธมัส-อูเบอร์คัพ 2022 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ในรอบแบ่งกลุ่มทั้ง 3 แมตช์จะเริ่มแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 8-11 พฤษภาคมนี้